สะเทือนวงการควายงามฮือฮากันไปทั้งประเทศ เมื่อมีหน้าใหม่ในวงการอย่างพ่อเลี้ยงเจ ปรากฏตัวแบบปังๆด้วยการหอบเงิน สิบแปด ล้าน มาช็อปควายซุปตาอย่างโก้เมืองเพชร ดาราเขางามหน้ากล้องจากละครฮิตเรื่องล่าสุด มนต์รักลูกทุ่ง สองห้าหกเจ็ด เวอร์ชันพี่คล้าวมิวสุภสิทธิ์จงชีวิวัฒน์กับน้องทองกวาวชาลอตออสติน ในงานเทศกาลควายไทยครั้งที่ สิบสอง ที่อุทัยธานี จนกลายเป็นข่าวดังส่งให้สปอตไลท์สาดสู่วงการกระบือครั้งใหญ่พร้อมคำถามที่ว่าบ้าหรือเปล่ากับการทุ่มเงินขนาดนี้ จนทำให้เรทค่าตัว สิบแปด ล้าน กลายเป็นสถิติใหม่ของวงการผลักให้เจ้าโก้ควายเผือกที่สูงใหญ่ที่สุดในโลกคือสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน คว้าไปอีกตำแหน่งล่าสุดคือ ควายเผือกที่ค่าตัวแพงที่สุดในไทย ส่วนประเด็นร้อนๆที่ว่าเพี้ยนไหมบ้าหรือเปล่า อันนี้หน้าใหม่ในวงการควายผู้คลุกคลีตรงนี้มานานหนึ่งปีกว่าๆอย่าง พ่อเลี้ยงเจวนาสุวรรณฟาร์มมีคำตอบให้
หลายๆคำถามที่คนอยากจะรู้ว่าคนนี้เนี่ยบ้าหรือเปล่า ซื้อควาย สิบแปด ล้าน เป็นเศรษฐีมาซื้อ ผมไม่ใช่เศรษฐีนะครับ ยังต้องกู้เงินมาซื้อโก้เลยนะครับ อย่างโก้เนี่ยนะครับทำเงินให้กับน้องก้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเชื้อหรือว่าไม่จะว่าจะเป็นเรื่องของการผสมหรือว่าของฝากต่างๆ ปีนึงนะครับ เจ็ดถึงแปด ล้านนะครับ ในการที่ได้โก้มาเนี่ยทุกอย่างเดินต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าในแง่ของความคุ้มค่าทางธุรกิจเนี่ยโก้เนี่ยก็มีครบอยู่แล้วนะครับ
เวลาเขามาออกงานทีเขาขายเสื้อโก้ได้เนี่ยทีละประมาณแสนสองแสนค่าใช้จ่ายในการออกงานแทบจะไม่มี เหมือนผมเป็นผู้จัดการณเดชน์อ่ะเหมือนผมมีณเดชน์มาเป็นลูกอ่ะเพราะนั้นปีหนึ่งสิบล้านทำไมผมถึงจะทำไม่ได้ห้าปีผมมั่นใจได้ว่าโก้เนี่ย make money ขึ้นมาได้ประมาณห้าสิบล้าน คุณซื้อควายสิบแปดล้านแต่ภายในห้าปีคุณได้ return แน่นอน
ไม่ใช่แค่เฉพาะผลงานที่ผ่านมาของควายเผือกอย่างโก้เมืองเพชรเท่านั้น ที่ช่วยการันตีให้พ่อเลี้ยงเจกล้าทุ่ม สิบแปด ล้านอย่างไม่หวั่นไหว แต่เขายังได้รับแรงบันดาลใจหลักๆมาจากเคสของควายมหาชนอย่างช้างอุดร ควายดำที่สูงใหญ่ที่สุดในไทย ซึ่งทุกวันนี้คือควายที่มียอดขายน้ำเชื้อมากที่สุด จนทำให้ผู้กองเป็กเจ้าของช้างอุดรมีรายได้ถึงอาทิตย์ละกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท จากแค่ค่าขายน้ำเชื้อ
ช้างอุดรเป็นควายที่มียอดขายน้ำเชื้อที่ ดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งทางเราจำหน่ายไปแล้ว หนึ่งแสนโดส
น้ำเชื้อเนี่ยอยู่ที่หลอดละห้าร้อยแต่ว่าเวลาเขาขายเขาขายที่เป็นเป็นแพ็คชุดนะครับอย่างช้างอุดรเนี่ยพอน้ำเชื้อราคาแบบนี้เนี่ยเกษตรกรไปผสมแล้วควายเขาใหญ่จริงก็จะยิ่งมีลูกช้างอุดรเยอะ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 อีกหน่อยลูกโก้ก็เหมือนกันลูกโก้หลอดละพันสำหรับควายเผือกไม่ได้แพงเลยและระดับนี้ด้วย
โก้เขาขายตัวเองได้คือหาเงินเป็นรายวันรายอาทิตย์รายเดือนได้และเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพันธุกรรมเขาชัดเจนเขาส่งลูกเก่งลูกดีลูกเขาเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยตัวเป็นล้านเนี่ยหลายตัวแล้วนะครับขนาดอายุไม่ไม่มากนะครับเป็นเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศยังไม่พอเขามีความเชื่องความนิ่งไปถ่ายละครมนต์รักลูกทุ่งนะครับไปเดินสยามสแควร์โก้เนี่ยถามว่าทำไมคนเขาถึงเข้ามาเยอะมากมายเพราะว่าหนึ่งเลยคนเห็นควายตัวใหญ่บางคนเขากลัวแต่พอเขาเห็นควายสีชมพูเนี่ยเขารู้สึกว่ามัน soft ลงเขาก็กล้าเข้ามาจับ กล้าที่จะเปิดใจโอ้ยควายมันไม่ได้ดุนะไม่ได้ทำร้ายนะเขาก็มีความไว้ใจทีนี้มันก็เป็นรู้จักเป็นวงกว้างด้วยนะครับก็ถามว่าห้าปีในวงการก็ผมถือว่าผมก้าวกระโดดเพราะว่ามีโก้เมืองเพชรวันนั้นผมซื้อโก้เมืองเพชรเนี่ยราคาแพงที่สุดในเมืองไทยนะครับณขณะนั้นควายเผือกนะครับและปัจจุบันผมก็ขายโก้เมืองเพชรราคาแพงที่สุดในประเทศเหมือนกันราคาแบบนี้มันเวอร์ไหมผมบอกเลยว่า พ่อพันธุ์ท่านแนวหน้าของประเทศไทยครับมูลค่าเนี่ยสิบห้าล้านยี่สิบล้านสามสิบสามสิบล้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยขายกันเพราะว่า เหมือนเขาทำเงินทำงานได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเคสที่ว่าผมทำไมผมถึงขายเนี่ยเพราะว่าด้วยสุขภาพของผม ผมก็ดื้อกับหมอมาเนี่ยเมื่อช่วง สองสาม ปีเนี่ยครับก็คือจะผ่าก็ยังไม่ได้ผ่าสักทีจนเหล็กกับกระดูกเนี่ยมันมีรอยร้าวเป็นช่องว่างที่ที่พี่เจเข้ามาถึงพอดีครับ
ถ้ายังสงสัยว่าจะมีสักกี่คนที่อยากลงทุนในวงการควายงาม การช็อปสดๆในราคาหลักล้านถึงสองตัว ภายในงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่ สิบสอง ครั้งล่าสุด ของลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อย่างหญิงอันธริกาไทยเศรษฐ์คืออีกหนึ่งเคสตัวอย่าง เพราะเธอทุ่มซื้อเจ้าน้ำเพชรเจ้าของสองแกนแชมป์ทั้งแชมป์จากงานนี้และงานควายงามณนครนายกไปในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท กับอีกตัวเจ้าหยกไพลิน ตัวเก่งแกนแชมป์ในอนาคตไปในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท รวมทุนที่ทุ่มลงไปในงานนี้ทั้งหมดคือ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ตรงตามที่คนเป็นพ่ออย่างชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พูดเอาไว้ในช่วงกล่าวเปิดงานว่า เขาเชื่อว่าทุกวันนี้คนเลี้ยงควายต้องมีเงิน และตัวเขาเองก็ไม่ลืมรากเหง้าของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย และอยากเห็นควายไทยมีการพัฒนาต่อยอดมากขึ้นต่อไป
เดี๋ยวค่อยดูสิครับสำนักข่าวต่างประเทศมาถ่ายไป คนจีนก็ต้องอยากจะได้พ่อพันธุ์ควายไทยไปพัฒนาควายที่เมืองจีนเพราะคนจีนเนี่ยชอบซื้อของใหญ่ชอบซื้อของแพง ปลาคาร์ฟเนี่ยอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยลูกค้าจีนเนี่ย dominate ตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อปลาคาร์ฟตัวหนึ่งประมาณสองร้อยล้านบาทใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยควายเนี่ยไม่ใช่เล่นเฉพาะเมืองจีนเล่นกันทั่วภูมิภาคเอเชียไปถึงยุโรปไปถึงอเมริกาได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงครับผมเชื่อว่าโก้เมืองเพชรในห้าปีจะทำเงินให้ผมไม่ว่ามิติใดๆก็ตามห้าสิบล้านครับ